ไอ้คดีของตำรวจ 286 คนที่เข้าไปสนับสนุน เว็บพนันออนไลน์เข้าไปรับเงินจากสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ย เมื่อไหร่จะสอบเสร็จ มาถึงปปช.ทีนี้ ไอ้คดีของตำรวจ 286 คนที่เข้าไปสนับสนุน เว็บพนันออนไลน์เข้าไปรับเงินจากสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ย เมื่อไหร่จะสอบเสร็จ น้ำท่วมหลังเป็ด ก่อนใช่ไหมถึงจะสอบเสร็จ มันจะสอบยากอะไรก็มันมีเส้นเงินอยู่แล้วจะตรวจข้อเท็จจริงกันกี่ทศวรรษ จะสอบไปเรื่อยๆจนพวกถูกกล่าวหานี่ตายไปจากโลกนี้ใช่หรือไม่ นี่ตั้งคำถามกับปปช.นะครับ มีคดีทุจริตคอร์รัปชันค้างอยู่ในปปช.เท่าไหร่รู้ไหมครับท่าน พี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีเป็นเงินเดือนให้กับพวกปปช.มีคดีค้างอยู่ในปปช.เป็นแสนคดี ผู้ต้องหาเกือบล้านคนเป็นแสนคดี ไอ้คดี ที่มันมีหลักฐานชัดเจนเนี่ยอย่าง286 คนตำรวจชั่วเนี่ย เมื่อไหร่จะสั่ง เมื่อไหร่จะดำเนินการ นี่ปปช.นะครับปปช.ก็เป็นราชการเหมือนกันเพราะเรานี่จ่ายเงิน แล้วก็เป็นเงินเดือนให้กับพวกนี้เหมือนกับปปง.เหมือนกันนี่แหละไม่ทำงาน ไม่ใช่ทำแบบเช้าชามเย็นชามนะ ทำแบบวันหนึ่งก็ไม่มีเลยสักชามเดียวเนี่ย คดีค้างเป็นแสน คดี ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ไง ระบบราชการมันทำให้เกิดรัฐล้มเหลว การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันก็ล้มเหลว การแจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนก็ล้มเหลว มาดูหน่วยงานต้นสังกัด ไอ้ที่บอก ยืนหน้าแถว ประกาศว่าเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่เป็นองค์กรอาชญากรรม อ้าวแล้วทำไมไม่ทำ ทำไมไม่เอาตำรวจชั่ว ออกจากระบบ นี่ผมพูดถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกรัฐมนตรี รับข้อมูล ในการซื้อขายตำแหน่ง ตำรวจภูธรภาค 4และตำรวจภูธรภาค 8รับกับมือ และมีคำสั่งให้สอบสวน โดยด่วน คำถามคือ สอบสวนเสร็จกี่โมง ก็หลักฐานมันชัด มีทั้งเทปบันทึกเสียง ระบุตัวบุคคลในเทปว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร ระบุชัดว่าไอ้ไลน์ที่คุยกันมันเป็นไลน์ส่วนตัวของพลตำรวจเอกคนไหน แล้วยังต้องสอบสวนอะไรอีก มันต้องเอาแบบกรมราชทัณฑ์เลยครับ สอบสวนปุ๊บก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยในกรณีจัดปาร์ตี้เซ็กกุ๊บ ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมันต้องอย่างนั้น นี่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไอ้ตำรวจชั่ว286 คนที่รับเงินจากเว็บพนัน นี่มันยังมีมากกว่านั้นนะครับเอารถแรกก่อนเนี่ย286 คนเมื่อไหร่จะสอบวินัยเสร็จ นี่มันค้างสอบวินัยอยู่ จะ2 ปีแล้วมันสอบแบบไหน น้ำท่วมหลังเป็ดก่อนใช่ไหมถึงจะสอบเสร็จ หรือว่าพวก286 คนนี่ตายไปก่อนใช่ไหม ถึงจะมีผลสอบออกมา เอาอย่างนั้นใช่ไหม แค่ รับเงินจากเว็บพนันออนไลน์เข้าบัญชีตัวเอง เข้าบัญชีลูกบัญชีเมียนี่มันก็หลักฐานชัดเจนอยู่แล้วหลักฐานมันชัด แล้วยังแค่วินัยยังสอบไม่เสร็จเลย ระหว่างสอบวินัยก็ไม่ให้ออกจากราชการไว้ก่อน บางคนเป็นพันตำรวจตรีตอนนี้ ยศขึ้นเป็นพันตำรวจเอกแล้ว บางคนถูกสอบตั้งแต่พันตำรวจเอกวันนี้ขึ้นเป็นพลตรีแล้ว บางคนเป็นพลเอกโอ้ นี่มันยิ่งกว่ารัฐล้มเหลวนะ ระหว่างสอบมันต้องมีคำสั่ง ให้ข้าราชการตำรวจชั่วเหล่านี้ ออกจากราชการไว้ก่อนดิ แล้วก็เร่งสอบไป หลักฐานมันชัดเนี่ย โอนจากบัญชีของโจรเข้าสู่บัญชีตำรวจนี่มันเป็นเงินอะไร ถ้าไม่ใช่เงินติดสินบนหรือเงินส่วย ก็ต้องให้มันออกจากราชการไปเลยสิครับนี่เห็นไหมครับนี่คือระบบราชการทำให้รัฐล้มเหลวปปง.ปปช.แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดอย่างตำรวจ ตอนนี้ คำถามก็คือปราบสแกมเมอร์ไปถึงไหน ผมรายงานให้ท่านทั้งหลายฟังเหตุการณ์ที่อยู่ข้างบ้านเรา กองทัพเมียนมา บินถล่มทั้งโดรนทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดวางระเบิด ทำลายเมืองเคเคปาร์ค ซึ่งเจ้าของเมืองก็คือว่านกกอ ว่านกกอยเนี่ย เป็นลูกพี่ใหญ่ของแก๊ง 14K ปัจจุบัน นายว่านกกกอนี่ ย้ายจากเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองต้นผึ้งประเทศลาวแขวงบ่อแก้วไปตั้งอาณาจักรใหม่ที่ประเทศบาเรา ประเทศบาเราอยู่ห่างจากฟิลิปปินส์ ไปทางตะวันออกประมาณ500ไมล์มันไปสร้างอาณาจักรไว้ตรงนั้น ประเทศบาเลานี่มันย้ายหนีไปแล้ว ว่านกกกอยเนี่ย เมืองเคเคปาร์คทหาร เมียนมาร่วมกับกลุ่ม BGF หรือกะเหรี่ยงพุทธเนี่ย DKBA เนี่ย ถล่มลาบ ไอ้เคเคปาร์คเนี่ยมันเป็นเขตอิทธิพลของกะเหรี่ยงคริสต์หรือ KNU พอถล่มเคเคปาร์ค ไอ้พวกจีนเทาพวกแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ทั้งหลายก็ข้ามไปอยู่ชเวโกโก แล้วก็ไล่ออกจากชเวโกโกมันก็เข้ามา ทางภาคเหนือของลาว มีรถมารับมีอะไรตอนนี้อยู่ในลาวเป็นส่วนใหญ่ KNU หรือกะเหรี่ยงคริสต์ก็แก้แค้น กะเหรี่ยงคริสต์บุกเข้าไปยึดเมืองมินเล็ดปัน ซึ่งอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของกะเหรี่ยงพุทธ กะเหรี่ยงคริสต์ก็คือ KNU บุกไปยึดเมืองมินเล็ดปันของ กะเหรี่ยงพุทธ DKBA แล้วไปพบอาคาร 20 อาคารนะครับ อยู่ในนั้นเนี่ย มีคนต่างชาติ 10 ประเทศ มีคนต่างชาติถูกกักขังอยู่ในอาคาร 20 หลัง ประมาณ 2,400 คน มีไทยมีลาวมีฟิลิปปินส์มีจีนมีอียิปต์โอ้มีสารพัดปากีสถาน ศรีลังกาก็มี มั่วกันอยู่นั่น 2,400 คน กะเหรี่ยงคริสต์หรือ KNU นี่ก็เห็นว่า ต้องพึ่งพากับไทยนี่ก็เลยแยกคนไทยออกมาจำนวน 28 คน มีคนไทยอยู่ 28 คนแยกออกมาก็ให้ กองกำลังติดอาวุธของ KNU เนี่ยนำคนไทย 28 คนเนี่ย ส่งมาให้เจ้าหน้าที่ไทยให้ดำเนินการสอบสวนและดำเนินคดี นี่คนไทย 28 คนเนี่ย กะเหรี่ยง KNU เขาส่งคืนมา ก็เหลือคนอีกประมาณสัก 2,300 กว่าคน ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ กำลังประสานให้นานาชาติมารับเอาจีนมารับฟิลิปปินส์มารับอียิปต์มารับพวกปากีสถานพวกลาวนี่มารับ ดังนั้นมันไม่ได้หมดไปนะครับ มันอยู่แต่ละเมืองซุกซ่อนอยู่ตามแนวชายแดนไทยนี่ก็ค่อยกวาดล้างกันไปกวาดล้างกันไป ดังนั้น รัฐบาล ก็ต้องยืนหยัดนะครับรัฐบาลนายกรัฐมนตรีอนุทินจะต้องยืนหยัดในการจัดการกลุ่มเว็บพนันออนไลน์สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์นี่เอาให้มันเฮี้ยนเพราะเป็นภารกิจที่ รัฐบาลต้องรับผิดชอบ